ไซส์สวยครับ ไซส์สวย อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เอาครับ โดน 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 อุ้ย อุ้ย ซ้ำ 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 สวยๆ ซ้ำ สวยๆ ลุ้นครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับผม โอ้โห โอ้ ออกมา ออกมา มาแล้วครับผม นี่ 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 อื้อหือ ลูกคอก ใช่ น่ากินนะตรงนี้เนาะ โอ้ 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 เจ็บก่อนะ ก่อย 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 ดับรถก่อน ดับรถก่อน เจ็บก่อ น้องหลาเจ็บก่อ รีบกลับรถเลย จือลือ จือลือมาทำตันมึงอะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
A few moments later.
สวัสดีครับผม นี่อะหยังดีปากั๋นลงชะโดกว๊านพะเยาครับ พรานลิฟครับ มื้อนี้ นี่ครับ มื้อนี้มา บรรยากาศ โอ้ คืออยู่ครับ มื้อนี้ หลังนี้เป๋นปลาบู่ครับ นี่ปลาบู่ลงหน้าดินเขาครับ นี่ตูนก็มาครับ วันนี้พรานตูน ก็เลย รอลุ้นนะครับว่าจะมีตั๋ว <laughs> รอลื่นวันนี้ จะเป๋นจะใดครับ หมายนี้ รอลุ้นกั๋นครับ หมายงามอยู่ครับ แต่ว่าลมแฮงไปหน่อย ปลายันครับ ปลายันใส่ทุ่นครับนี่ หลังนี้ นั่น ลงไปแล้วครับ ลมแห้งครับต้องลงสมอหัวจะไหลก็ลองเขาครับ จะได้หัวนี่ครับ แต่คิดว่ามีแน่นอน ปลาอยู่ปลาบัวปุ่นนั่น เดี๋ยวมันได้กินเหยื่อมจะมา หมายหน้ารุ่นขนาดนี้ เสื้อ หมายใหม่ไปเลยครับก่อนพะเยาผมเดียวนี่ <laughs> หมายเก่ารุ่นก่อนหมดละ
นี่ก็ส้มปากนิดหน่อยครับ ขยากอะละครับ
<laughs> ขยะอะไรกันครับนี่
บายมาแรงมาเอาของครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะแปลงโฮมครับเดี๋ยวลงเบ็ดแล้วนะครับ ครับหลังนี้ ลงปลาดุกครับหลังนี้ ไปละตอนนี้3กันครับปลาดุกหนึ่งปลายันหนึ่งแล้วก็ปลาบูหนึ่งเพราะว่า ปลายังจะได้ผล สามชนิดครับวันนี้เหยื่อเขา ปลาบูแต่มีตัวเดียวอะพอจะหวังว่าจะได้ผลนะวันนี้นะ
เทพอยู่นี่ขาย
ตั้งเพกับยังมีขาย <laughs> เอาไปรุ่นกันครับผม มัน ครับหลังนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปหน่อยไปหน่อย เอาเลยเอาเลย
กระดิ่งลบหมาหมอกะ
เอาเลยปั๊บโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วหลังนี่มาแล้วครับโอ้โห
หมาหมอกะ
เอากระดิ่งก็ กระดิ่งเอาเหีย เป็นยังละได้โดนละโดนละ ตูนเตรียมเก็บกระดิ่งไอ้มเด้อ
ตูปล่อยไปไกลละมันเข้าต่อตั้งนี่
โอ้ เออนะเข้าต่อครับ
มาแล้ว
กระบะสงสัยน้อยนี่ ไกลเฮีย
อย่า
โอ้
ผมออกแล้ว
ตายแล้วครับเข้าต่อมาครับหลังนี่
จะได้ไม่รู้
อู้ในหัวนี่นะ
อะไรมันอยู่หันอยู่มันก็
อยู่เนี่ยล่างสักกำ
เข้าต่อ
เดี๋ยวเตือนละให้มันออกเขากระดึง
เดี๋ยว แสดงว่า
โอ้แสดงว่าต่อหนักนี่ โอ้เสียดายครับหลังนี้ ลั่นภาพ
โอ้เขาจ่งจะดีกัน
มืดร้อนเลียมานี่
เริ่มมากายนี่สักหลังกะโอ้เสียดายครับ หลังนี้ โอ้น่าติจะมาแล้วโลเนี่ย หลังนี้พันตูนจงนี่หลังเดียวนี่ธรรมดาเลย
มาอะไรกัน
เข่งๆไว้เด้อ
นูบนูบนูบ
เสียดายครับหลังนี้เดี๋ยว รอลุ้นกันครับว่ามันจะออกได้ก็
สายไหลอยู่นั่นน่ะ
ทำได้จำเป็นต้องดึงปุ๊ดอันนี้
ปล่อยไปมือนะไปนู่น
แต่เราพอตอนนี้เนาะ
นี่ครับผมเขา แต่วันนี้ผมเข้าท่าครับโอ้ออกนี่ตัวใหญ่ขนาด จะได้นะครับเรียบเนาะ
จะได้นะครับ ก็ต่อครับ
เดี๋ยวฝีมือหมอนี่กันนี่จงเจ้าเอ้ย
สุดยอดครับมือใหม่ครับมือใหม่
มือใหม่ครับมือใหม่จงหมานครับนี่หลังเดียวหยอกกันมูเลย
แล้วก็ข้างกึกดึกตัว
ข้างคึกดึกอยู่ละ รอไปสักกำก็บ่ออกครับน่าจะได้ดึงแล้วครับหลังนี้ อาจจะพุดครับ ก็
พอหาเรียมหามุมนี้นะ
เสียดายเหมือนกัน ลองกัดก่อยก่อน เพราะว่ามันจะอัน มันจะพุดก็ครับ
โม ดิ้นดิ้นช่วงเนี่ย
น่าจะต่อไงเพราะมันก้า
สายวิ่งยุ่มรู้นี่
เสียดายครับ
เอาพุทธอันนะ
จะเป็นอะ
มาพุทธเนี่ย
จะเป็นพุทธครับหลังนี้นะโอ้เสียดายเท่า
เดี๋ยวมา
มากำเตอเนาะ
เหนียวนั่น
สายทักแปดก่อน พี่อี เหนียวโคตรๆ
อีดึงตั้งเจ้าแล้วไงอี
มาก่อน
1,800
เรียบร้อยครับ โอ้โอ้โอ้โหอย่าบอกว่าอยู่
โอ้ มาแล้วมาขำยำมา
เออนะ คำอ่ะ
เนี่ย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 
เฮ้ย
แต่มาอยู่ไง
เหมือนมาแล้ว
พูดเห็นเนาะ
จำเป็นอะ ครับเหนียวครับสายไม้พ่อม
ก็พอละก็ผมได้แล้วกะ
มาแล้วมาติดเหนียวนี่
ไหน
นี่ได้เนี่ยเป็นฟ้องฟ้องเนี่ย
มันมีทางเลือกละ พุดแล้วครับพุดแตกกับนี่ โอ้เสียดายครับปลาอยู่กี้
เอออย่างที่มาตัว
เฮ้ย อย่าบอกว่า รุดมามันได้ เฮ้ย
โอ้ย เนี่ย
มาปุดครับปลารุดไปแล้ว
ไตหลุดหมดแล้วค่ะ
โอ้เกือบง่าง
เที่ยงเลย
เออ
ที่มามันรุนมานี่อยู่เนี่ยมันนี่อยู่
เสียดาย
มันดิ้นอยู่
ขาย เดี๋ยวไหมเนาะจุดนี้เนาะ
ยังไงครับเดี๋ยวไหม ถึงเวลาแล้วครับตะวันเปียงปักก๊อกปักวัดครับ
แต่ความห่อสุดยอด
เอเวอรี่บอดี้ยอกครับยอกยอกยอกอย่างเดียว
นี่ครับขวดเขียวครับวันนี้
ควัดขาวนี่เดินทางมาถึงสักคำครับเที่ยงก่อน
เสียดายครับป๋า เมื่อกี้ที่พูดไป ยังเข้าแต่ครับเดี๋ยวรอรุ่นต่อครับ
มาแน่ครับมาแน่ วันเนี้ย
ดอกขวดเขียวอันเขียวขึ้นเรือแล้วนี่
คนละขับครับคนละขับ
วัดเขาแบบเต็มปักอ่ะ
หยอกครับ
ใช่อย่าง
ขนาดนั้น
เหมาะครับเหมาะ
เหมาะขนาดกะ
เหมาะครับผม
เรารุ่นกันต่อครับผม พี่เท้ามาวันนี้เจ็ดกันครับ ลงไปหมดละถึงอกไก่ปลาดุกปลายัน ปลาบู รอลุ้นหลังนี้ครับ เหมือนจะมีอาการครับ โอ้ หลังนี้ลงอกไก่ลงตะกี้นี่ครับ โอ้ อยู่ก่อน ผมวิ่งสักกำ นึกสายจะวิ่งแล้วนะ เอาลุ้นครับ โอ้ กำลัง น่าจะตอดๆ ครับ เอาครับ เอาครับ โอ้ โอ้ ลืมปิดเบรกครับ โอ้ อยู่ครับ ลืมปิดเบรก เออ บ่อยู่ โอ้ โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ นึกว่ามันอยู่ โอ้โห โอ้ โอ้ย ไอ้ป๊อกครับ ป๊อกครับ ไอ้ป๊อก อุ้ย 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 มาแล้วครับ ไอ้ป๊อกครับ นึกว่าบ่อยู่ มาละ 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 โอ้ หมานๆ ครับ หมานๆ ไอ้ป๊อกครับ นี่ครับผม โอ้ มาแล้วครับ แต้มนี้ สวยๆ ครับ นึกว่าบ่อยู่ครับ มาวืบวืบวืบ ลืมปิดเบรก นี่ครับผม แต้มแรกครับ หมานๆ ครับ โอ้โห เต็มคอครับ ตัวนี้ นึกว่าบ่อยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ ปล่อยจัดเหมือน โอเค มาแล้วครับผม บ่ฮู้ว่าในกล้องหันก่อครับตะกี้นะ จังหวะมันนี่ไปหน่อย ตัวแรกของเฮามาแล้วครับ น่าจะได้อยู่ไซส์ไปสักประมาณ 5-6 ขีดครับ สวยๆ ครับ นี่ครับผม บรรยากาศอันกว้านของเฮาวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ 3 โมงครึ่งแล้วครับ ได้ไปหนึ่งแต้มละ โอ้ อันนี้เข้าจ้าน้อยครับ แต่ว่าก็เข้าอยู่ คิดว่าเดี๋ยวแดดร่มลมตกน่าจะเริ่มเข้ากันนะครับ เพราะว่าอันแดดมันฮ้อนไปหน่อยครับวันนี้ นี่ปลาตะมุนี่ครับ ปลาก็เลยบ่ค่อยออก แต่ตอนนี้ 3 โมงครึ่งนี่แดดเริ่มอันนี้แล้วครับ คิดว่าเดี๋ยวปลาน่าจะเริ่มล่าแล้วครับ มาลุ้นกันต่อครับผม แต้มต่อๆ ไปครับ เสียดายครับ ที่อันหลังแรกเจ้าน่าจะมีโลครับ แต่ตัวนี้น้อยไปหน่อย โอเคอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับผม เหยื่ออกไก่ได้ผลครับ โดนไปสองหลัง ได้มาหนึ่งแต้มครับ มีอาการแล้วครับ หลังเก่าตะกี้ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ รอลุ้นครับ ว่าจะมีก่อ มันกินขยึงขยึงครับ ครับ เอาครับ ลุ้นกันครับ ว่าจะกินก่อ หรือมาตอดได้มั้งครับนี่ เฮ้ย ไปตังใดเหีย สายกำปอย้อนแล้วครับ น่าจะกำลังตอดครับ หนังนี้ลงไปตะกี้ครับ เฮ้ย ไปแล้วครับ บ่โดน โอ้ หลุดครับ โอ้ เสียดาย หลุดไปครับหลังนี้ โอ้ วัดบ่ตัน โอ้ โอมไปขำมันตาข่ายเขาครับนี่ โอ้ เบ็ดลงไปจูบแล้ว เหยื่อมันลึ่ง โอ้ เสียดายครับหลังนี้ อาจจะได้แต้มแล้วนี่ ป๊าด เหยื่อหมดลึ่งครับ มันไปขำอันตาข่ายเขาครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย โอ้ ทำไมลุ้นไหมครับ อันนี้ลงไปยัน อันนี้ลงไปยันไว้ครับ โอ้ โอ้ เป็นจะได้ครับนี่ อาจจะย้อนครับ ย้อนครับ เอาครับ โดนครับ โดนครับ ครับ โดนครับ ไปยันครับ อุ้ย อุ้ย ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์สวยอยู่ครับ มา มา มาแล้วครับ ไปยันครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ไซส์สวยครับ มาแล้วครับ ไปเบรกหน่อยครับ ไปเบรกหน่อย ไปเบรกหน่อย อุ้ย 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 แรงครับ แรงครับ ตัวนี้ กินเบาๆ ครับ โอ้ มีไซส์ครับ มีไซส์ กินเบาๆ เดี๋ยวปล่อยเบรกก่อนครับ ปล่อยเบรกก่อน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 หลุดไปหน่อย ครับ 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 มันแฮงครับ กลมปุ๊ด โอ้ย โอ้ย มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ อุ้ย นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห ไซส์โลอยู่ครับ อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห อยู่คนเดียวครับ พารีบกับตูนไปอัน ซื้อของครับ ว้าว มาแล้วครับผม ไซส์สวยมาอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ปลายันครับกินเต็มเต็มครับเต็มคอครับ นี่ครับ ไซโลครับ มาแล้ว ไซโลมาแล้วครับโอ้โห โอ้โห เต็มนี่ สวยๆครับ เยี่ยม ปาดต่อ ไซโลของเขามาแล้วครับผม อย่าปลายันได้โหนครับปลายันกกครับ จีอกไก่ตอนนี้ปลายันครับผมหมานแล้ว แต้มที่สองของเขา นี่ไทยครับกันเบ็ดที่น้อยครับน่าดโคือครับนี่หมานแล้วครับหมานละ นี่ครับผมสองแต้มสวยๆของเขาครับ แต้มนี้น้อยๆแต้มนี้อัน กินจมคอครับปลายันครับ โอ้โหหมานด้วยครับวันนี้ ปลากำลังเข้าตอนเย็นครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ คิดว่าน่าจะเข้าเรื่อยๆอยู่ครับ ไปก่อนสายไปก่อน
ตะเกียหนูบแล้ว
หนูแล้วกัน อันนี้มีอาการครับเดี๋ยวรอดูครับ ย้อนก็ สายกำย้อน ได้อยู่ สายกำย้อนครับเอ๊ น่าจะตอดครับหลังนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
เฮ้ย
เฮ้ยรีบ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  หลังนั้นไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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  ปิดเบรกปิดเบรกเอาครับโดนโดนโดนอุ้ยอุ้ยซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำสวยๆซ้ำสวยๆใจมันจะติดคอ <laughs> ใจเกาะใจเกาะ ครับผมอันนี้น่าจะสวยโอ้เว้ย
ออกมา ออกมา
ออกมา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 ละออกมาละใจเกาะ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 เร็ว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  ลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นครับผมโอ้ โอ้ออกมาออกมา เฮ้ยเร็ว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  ออกก่อน ออกขจีเกาะขจีเกาะ เอาแล้วครับน่าจะแต้มสวยอยู่ครับ โอ้โห เข้าติดกันครับผม
ออกมา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ออกมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วแต้มอีกแต้มของเขาครับ มาแล้วครับดูตัวครับดูตัวกันโอ้ใส่งามอยู่ครับใส่งามอยู่อุ้ยอุ้ย โอ้โห ใส่เกือบโลปะนั้นนี่นะ ถึงก็ น่าจะเกือบโลครับถ้ามันถึงก็เฉียดโอ้ เดี๋ยว
นี่นะครับ
ครับผมนี่
มาครับ
มาอีกหนึ่งครับโอ้ยหมานเข้าติดเลยครับ นี่ โอ้โห ใส่โลเหมือนกันครับใส่โลเหมือนกัน สุดยอด
นะครับ
โอ้โหไปได้โอ้ย
ยอดครับแต้ม3ครับ
สโลแกนอะไรนะ
พันลิตไม่ทำให้ผิดหวัง
นี่สุดยอดหมานๆครับผม เอาเรื่อง3แต้มติดครับ นี่พัดตุ้นไปได้
สุดยอดครับ
โอ้โห มาแล้วครับวันนี้
ยอดครับ
สุดยอดสุดยอด
เร็วแน่นอนครับผม
เอาน้องรามครับน้องรามใครเข้ากล้องครับ หันหน้ามา โชว์หน่อยโชว์หน่อย
A few moments later.
กันนี่หมูสายยอดนะครับ โดนเหรอโอ้ยย้อนโดน เอามาแล้วครับตัวแล้วโอ้ยแต้มนี่สวยๆโอ้ ชิบหายแล้วขำครับโอ้มาขัดใจโอ้โหโอ้อยู่ มั้ง อยู่อ่ะ
อยู่
เฮ้ยอยู่ครับโอ้ยได้7ตัวผมไปครับตัวนี้ ยา มาอีกหนึ่งครับผมมาดูตัวกัน
ครับ
โอ้ย โอ้งามอยู่ครับ5-6 ขีด ฮี
อีกหนึ่งครับ
โอ้โห เป็นไงพันรีบเป็นไงไอ้ นี่ดูปลาครับดูปลาครับนี่สวย
กินเลย
มาแล้วผมว่าเลิกตัวได้ เดี๋ยวเป็นยัง ผมรุดหรอก มันโดนแก้มบนครับ เฮ้ยมาอีกหนึ่งครับ มา นี่สวยๆครับผม อึ๊บ
นี่
ด่า
มายามแรงครับ
อุ้ยเดี๋ยว
เปิดไหม
มาครับผม
นี่ครับผม อีกหนึ่งครับ
กำมุนให้เด้อกำมุนให้ เดี๋ยวมันจะบาดมือ นี่ครับผมยามแรงครับผม
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
สวยๆครับ
สวยๆครับ
อีกหนึ่ง
โอ้โหแต้มนี่ประมาณโอ้7 ขีด 8 ขีดอยู่ปุ๊บนะครับ
ได้อย่างไร
สวยๆอยู่
มาอีกหนึ่งครับ มาอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่งครับผม
เราลุ้นต่อไป
เราลุ้นต่อครับ เราลุ้นต่อ ปลามายามแลงครับ
เอาครับ
ขอบรรยากาศดูครับ ตั้งหลังพาลิบ
เข้า โอเค
เกือบติด เฮ้ย สุดยอด โอ้ หลังนี่หมานครับวันนี้ สองแต้มละ
กันน้องใหม่ครับ
สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ หลังนี่กินมึงครับ โดนครับพาลิบ โอ้ โดนครับ โดนครับ มาแล้วครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย อุ้ย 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 แฮงดี แฮงดี เดี๋ยว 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 ขอเอากระดิ่งออกก่อนครับ อยู่ละ อยู่ละ
นี่ครับ
เฮ้ย อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ มาอีกหนึ่งครับ เอา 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 มา แต้มนี่เป็นไงครับ
น่าจะได้ข้อเหมือนกัน
เสมอครับ เอาครับ มาแล้ว มาแล้ว สวยก่อ สวยก่อ เฮ้ย
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ปอใหญ่ครับ อุ้ย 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 ดิ้นแฮงอยู่ครับ มา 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 โอ้ เข้าตา อุ้ย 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 มาแล้วครับผม นี่ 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 อื้อหือ มาอีกหนึ่งครับ อื้อหือ โอ้ ตัวนี้ใหญ่อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่
เกือบ ตัวนี้โลนะครับ
นึกว่ามันใหญ่
เฮ้ย นึกว่ามันใหญ่ครับตะกี้
ไม่ใหญ่ครับ โอ้ เป็นโลเหมือนกันครับ
เป็นโลเหมือนกัน โอ้โห เข้าติดกันเลยครับ สองตัวรวด
เออ สุดยอดครับผม
เอ้ยยา
ตัวนี้ไง ตัวนี้ไง
เอาคีปเปอร์มานะครับ รีบ
นี่ไงครับ นี่ไง นี่ไงอยู่
นี่ไงอยู่ครับ นี่ไงอยู่ งามเลย น้องโลไปหน่อย เอ้า ถ้าว่ามันถึงนะ
นี่ครับ
เอ้ยยา สุดยอด มันๆ ครับ ยามแลง
มาอีกหนึ่งครับ แต้มนี้ครับ
แหม มันช่างหอมฉุย
เดี๋ยวต้องเหมือนกันนั่นเนี่ยมันแล้วนะครับนะ
กันนั่น เออ กันนี่เหียอุมุมนี่ครับ แล้วมันเตี๋ยครับเมื่อกี้ เอา ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อ มันเข้าติดกันครับ หมาน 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 อี
ครับ หมาน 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 หมาน
กำลังดังไฟยังติดเลยครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ สุดยอดวันนี้ โอ้ย บรรยากาศดีเนาะ
เอา ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ
ลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมค่อยๆ ครับ หลังนี้ หลังนี้มีอาการครับ หลังนี้มีอาการครับผม ไปก่อ ไปเตื้อ โอ้ มันน่าจะตอดอยู่ครับ มีลุ้น มีลุ้น หลังนี้มีลุ้นครับ เฮ้ย น่าจะตอดครับผม โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ หลังนี้ นูบกำ ครับผม วันนี้ก็ถึงเวลาเก็บเบ็ดแล้วครับ
เก็บเบ็ดแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
สุดยอดครับวันนี้ ม่วนขนาด
หมานๆ ครับวันนี้ ก็ผลงานเฮาครับ นี่ครับ
นะครับ นี่
โอ้
นี่ วันนี้
เอาปิ๊กป้อมได้นะครับนี่
เต็มตู้
เต็ม
หมานๆ ครับผม
เต็มๆ ครับ เต็มถังแล้วครับวันนี้ อื้อหือ
แถมหอยเชอรี่ด้วยครับ
หมานสุดยอดครับ
อาจจะลำบากนิดหน่อยแต่ว่า
สุดยอดครับผม หมานๆ ครับ
อุปสรรคนักแต่หมาน เอ้ย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ กดไลก์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ